สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม dude Theft War กันนะครับ ปกติเราจะเล่น multiplayer แบบเล่น หลายคนนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเล่น single player ก็คือเล่นแบบธรรมดานั่นเอง นี่ เรา save เกมก่อนเลย เดี๋ยวรถเอาไปขาย นี่ รีบโชว์ไปหนึ่งที ไหนนะ car shop เอาไม่เจอ อยู่ไหนอะ car shop เจอแต่สวนสนุก ไม่ใช่สิ สวนสัตว์ ไหนอะ อยู่ไหนอะร้าน car shop ผมน่าจะ ผมไป ไหนเนี่ย ไหนอะร้าน car shop เอา โอ้ย นี่ อยู่ไหนเนี่ย อาจจะอยู่ข้างหน้านะ หาไม่เจอ ไหนเนี่ยร้านเบอร์เกอร์ ร้านเบอร์เกอร์ไม่มีอะไรแล้วจะขายทำไม นี่ไงร้านค้าช็อป กว่าจะได้ มา ดิฟโชว์ไปหนึ่งที มา ลองดูซิว่าเขาจะขาย พี่ขายแล้วเขาจะให้เงินมา ในราคากี่บาท มาแล้ว ได้กี่บาทเนี่ย คนขายตบ ลดไปหนึ่งที58 บาท ดี ไปหารถ เพื่อขายกัน ที่จริงมันมีเมืองซอมบี้ด้วยนะครับ อันนี้ คือร้านตำรวจนะครับ เอา มองหน้า แล้วก็ทำท่าจะยิง คนนี้ก็มองหน้าอีกแล้ว แต่คนนี้เต้นครับ ตำรวจเป็นอะไรเนี่ยหรือโจร ที่จับโดนจับมา เต้น เจอรถเจอรถ เอารถไปขายครับ ไหนน่ะเฮ้ยคุณลุงสวัสดีครับ คุณลุงไม่พูดเลย เอา สวัสดีครับคุณลุง โอ้ย ลุง ผมจะไป ซื้อ ขายรถนะครับ โอ้ คุณ ลุงกำลังหารถอยู่เลย ทำไมฉันหาไม่เจอเนี่ย ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายครับลุง เมื่อกี้รถอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงรถ นี่ไปขายกันเลย
เต็มเลย
นี่ขายในราคาเท่าไหร่ ร้านตบ รถไปหนึ่งทีได้เท่าไหร่แล้วครับ52ท่านผู้ชมเชื่อปะเอารถสปอร์ตไปขายอะ ได้0 บาท พี่เคยขายมาแล้ว ราคารถสปอร์ตเนี่ยนะ0 บาทเขาขายให้เรา0 บาทเนี่ยนะไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวลองดูนะครับ บอกแล้วรถสปอร์ตขายแค่1 บาท What ร้านใครเขาจะขาย หา1 บาทกันครับ รถสปอร์ตนี่นะ ไม่น่าเชื่อ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือซอมบี้นะครับ ก็มีแค่นี้กับ dude theft war Single Player หรือเล่นแบบธรรมดานั่นเอง อ้าว ลุง ผมจะปิดคลิปแล้วนะ โอเค เอา ลุง ลุง ลุงทำท่าอะไรเนี่ย ลุงไม่พูดกับผมด้วยเหรอ โอ้ย ลุงทำท่าอะไรเนี่ย โอ้ย bye bye นะลุง สวัสดีครับ bye bye